เริ่มเมษายน สองพันยี่สิบเจ็ด มาตรการนี้ไม่ดีต่อผู้ที่ต้องการออมแบบปลอดภัยนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่ใกล้เกษียณที่ต้องการเก็บเงินไว้ในรูปแบบเงินสดปลอดภาษี รัฐบาลส่งสัญญาณว่าต้องการให้คนย้ายเงินไปลงทุนในบัญชี ไอซ่า ประเภทอื่น เช่น หุ้นและกองทุนอื่นๆแทนนะคะ แต่ว่ามีข้อยกเว้นค่ะสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปก็ยังคงรับวงเงิน Cash ไอซ่า เดิมนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะหม่อมมาพร้อมกับการวิเคราะห์ด่วนหลังการประกาศงบประมาณปี สองพันยี่สิบห้า ของรัฐบาลแรงงานที่จะเปลี่ยนเกมการเงินของเพื่อนๆไปตลอดกาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เรเชล รีฟ นะคะ เพิ่งเผยแผนการที่ดูเหมือนจะไม่ขึ้นภาษี แต่ความจริงก็คือมีภาษีซ่อนเร้นที่กำลังรอเราอยู่ งบประมาณนี้เผยให้เห็นถึงแผนการด้านภาษีที่ส่งผลกระทบต่อเราทุกคนในช่วงหลายปีข้างหน้าเลยล่ะค่ะ เรื่องนี้หม่อมรีบนำมาเล่าให้ฟังแบบด่วนๆเลยนะ หลังจากที่มีการแถลงเพียงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เรื่องแรกก็คือภาษีเงินได้ Income Tax และกลไกของ Fiscal Drag ค่ะ รัฐบาลประกาศว่าจะตรึงเกณฑ์ภาษีเงินได้ คือขีดจำกัดรายได้ที่ต้องเริ่มจ่ายภาษี หรือเปลี่ยนไปจ่ายในอัตราที่สูงขึ้น ออกไปอีก สาม ปีนะคะ จนถึงปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสามสิบเอ็ด ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะไม่ได้ประกาศว่าจะขึ้นอัตราภาษีใดๆนะคะ แต่ว่าการตรึงภาษีนี้ไว้คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Fiscal Drag นะคะ หรือว่าการเพิ่มภาษีแบบซ่อนเร้นค่ะ Fiscal Drag คืออะไร โดยปกติแล้วนะคะ เกณฑ์ภาษีเนี่ยควรจะปรับขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อใช่ไหมคะ แต่เมื่อเกณฑ์เนี้ยถูกตรึงไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ต่อปี และเงินเดือนของเราเพิ่มขึ้นตามค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะคะ เราก็จะถูกลากให้เข้าสู่เกณฑ์ภาษีที่สูงขึ้นเร็วกว่าเดิมนั่นเองค่ะ นี่คือผลเสียโดยตรงต่อคนชั้นกลางและผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางนะคะ ซึ่งองค์กร โอ บี อาร์ คาดว่าจะมีคนมากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านคนที่จะถูกผลักให้ไปจ่ายภาษีในอัตราที่สูงขึ้นจากมาตรการนี้นั่นเองค่ะ นี่ก็ต้องยอมรับอย่างเจ็บปวดว่าถึงแม้รัฐบาลจะบอกว่าไม่ขึ้นภาษี แต่นี่เป็นการขึ้นภาษีซ่อนเร้นนั่นเองค่ะ ก็แอบน้ำตาซึมเล็กๆนะคะส่วนที่สอง การออมและการลงทุนค่ะ ก็คือการจำกัดวงเงิน Cash ไอ เอส เอ ไอ เอส เอ ก็คือบัญชีที่ดอกเบี้ยแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยจะปลอดภาษีค่ะ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงก็คือวงเงินฝากเงินใหม่นะคะของ Cash ไอ เอส เอ หรือว่าบัญชีออมทรัพย์ที่เน้นความปลอดภัยเนี่ยจะถูกลดลงจาก สองหมื่น เหลือแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อปีค่ะ